กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนนะครับเด้อ พบกับช่องเพชรชมพู channel นะครับ กินแล้วพี่น้องไม่ได้ไปตั้งไหนพี่น้อง มีแต่อยู่บ้านมีแต่กิน นี้มากินอะไรเนี่ยพี่น้อง ต้มเส้นพี่น้อง เมนูต้มเส้นเด้อครับ พี่น้อง ต้มเส้น ใส่ผักบุ้งพี่น้อง มามากินน้ำกันครับ แซ่บพี่น้องแซ่บ มาเด้อมาเด้อ ต้มเส้นพี่น้อง ใครจะมาก็มา ต้มเส้นยามมื้อเที่ยงพี่น้อง ต้มเส้นยามเที่ยงๆนะจ๊ะ นะจ๊ะนะจ๊ะ ใส่บักเขือใส่ผักบุ้งพี่น้อง แซ่บพี่น้องแซ่บ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวเพชรพร้อมด้วยพี่น้องเด้อเอาแค่นี้แหละครับพี่น้อง พบกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย แซ่บพี่น้องแซ่บ เดี๋ยวมากินยาโปวดพี่น้อง แค่นี้แหละเด้อบ๊ายบาย